สวัสดีเพื่อนๆพี่ป้าน้าอานะครับที่อยู่ทางบ้านนะครับที่ติดตามเคสเจอจ่ายจบสินมั่นคงประกันภัยจำกัดมหาชนนั่นเองครับกรณีที่ล้มละลายไปเรียบร้อยนะครับในส่วนของทางกวนะครับเขารับช่วงต่อล้วนในส่วนของการยื่นคำทวงหนี้ในระบบเรียบร้อยนะครับล่าสุดคือวันที่26กันยายน 2568 นะครับมีอัปเดตจากทางกปวนะครับผ่านในส่วนของตัวไลน์และในส่วนของระบบออนไลน์นะครับว่าท่านผ่านพิจารณาคำทวงหนี้เรียบร้อยนะครับรอชำระเงินนั่นเองครับผมวันนี้เด้งมาเรียบร้อยนะครับทางบอร์ดกปวนะครับเขามีการประชุมมาเรียบร้อยนะครับปรากฏว่าในส่วนของการหารนะครับรอบที่2ของปีนะครับ1ปีจ่าย2รอบครับต้นปีกับปลายปีนั่นเองครับผมในส่วนของการจ่ายนะในส่วนของการจ่ายรอบที่2ครับบริษัทสินมั่นคงประกันภัยจำกัดมหาชนนะครับเข้ารอบนั่นเองครับเขาเอาเงินก้อนรายได้จากเปอร์เซ็นต์ที่ขายประกันแต่ละบริษัทส่งให้ปีละ2รอบครับตอนนี้นะครับผมเขามาหารทั้ง5บริษัทเลยนะครับ4บริษัทก่อนหน้าและบริษัทสินมั่นคงประกันภัยจำกัดมหาชนนั่นเองครับเราเข้าไปเช็คแบบง่ายๆเลยนะครับผ่านเว็บไซต์ของกองทุนประกันวินาศภัยหรือว่ากปวนั่นเองครับหน้านี้นะครับหน้าแรกให้เราใส่หมายเลขบัตรประชาชนนะครับและในส่วนของ password ที่เราตั้งค่าเอาไว้นะครับแล้วพิมพ์ในส่วนของตัวโค้ดนะครับผมกันบอทนั่นเองครับผมเราก็สามารถที่จะพิมพ์ตามตัวอักษรได้เลยที่ขึ้นมานะครับผมเข้าสู่ระบบเว็บไซต์นั่นเองครับผมหน้านี้นะครับให้เรานะครับผมไปกดคำว่าค้นหาเมื่อกี้ใช่ไหมเพื่อนแล้วก็พิมพ์นะครับ SMK 67 ขีดนะครับผมแล้วก็ตามด้วยหมายเลข เลขลำดับของเรานะครับ SMK 67-00 เลขลำดับคิวของเรานั่นเองครับที่เราจดเอาไว้ถ่ายรูปเอาไว้นะครับแล้วกดค้นหานะครับผมเราก็จะเจอในส่วนของหน้านี้นะครับหน้านี้จะโชว์สถานะนะท่านใดที่รอจ่ายในรอบนี้นะครับผมก็ไม่เกิน 2,000 คิวนะครับน่าจะประมาณสักพันปลายๆนั่นเองครับผมรับรองมูลหนี้รอจ่ายเงินแบบนี้นะครับผมช่องสถานะนั่นเองเพื่อนๆตรงหน้านี้นะครับวันพิจารณานะครับผมวันพิจารณาคือวันนี้เลยเพื่อนๆ26 กันยายน 2568 นะครับยอดเงินที่พิจารณาจ่ายนะครับก็จะขึ้นนะของใครเป็นศูนย์นะครับผมก็อาจจะไม่ทันรอบนี้ต้องรอก่อนนะครับผมตัวนี้นะครับตามลำดับคิวนั่นเองครับผมจากที่หารทั้ง5บริษัทนั่นเองครับก็จะมีเงินที่ขอนะครับผมและยอดเงินที่พิจารณาจ่ายแบบนี้เลยนะครับเราเช็คแบบง่ายๆนะครับแล้วก็ไปคลิกด้านซ้ายคือเลขคำขอนะครับผมอันนี้นั่นเองครับผมหน้านี้ก็จะมีในส่วนของรายละเอียดครับผมรับรองมูลหนี้รอจ่ายเงินนะแล้วก็ในส่วนของวันที่29ถึงวันที่1ตุลานะครับเขาจะมีให้กดยืนยันสิทธิ์นะครับการรับเงินนะครับที่ ไลน์กปวนะครับที่ เราต้องไปกดยืนยันนั่นเองครับผมเคยทำคลิปอยู่แล้วนะครับการสมัครตัวไลน์นะครับผมทางกปวเนี่ยที่เขาแจ้งนะครับตลอดสถานะแล้วสามารถกดยืนยันตนด้วยตัวเองได้ครับผ่านไลน์หรือในส่วนของตัวเว็บไซต์ก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกนั่นเองครับเรารอกันถ้าเกิดใครได้นะครับรอบนี้นะครับก็จะขึ้นให้ยืนยันสิทธิ์นั่นเองครับน่าประมาณสักพันปลายๆนะครับโดยประมาณนะต้องรอวันที่29ถึงวันที่1ตุลาคมนี้นะครับรอก่อนถ้าเกิดใครได้ยืนยันสิทธิ์ก็แสดงว่าท่านได้รับอนุมัติแล้วเงินก็จะเข้านะครับไม่เกินสิ้นปีนี้นั่นเองครับผมรอบสิ้นปีนั่นเองครับผมใครที่ติดตามข่าวนะครับก็อย่าลืมนะสำคัญคือในส่วนของตัว User คือในส่วนของเลขบัตรประชาชนเรา password เข้าสู่ระบบเว็บไซต์กปวนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเลขคำทวงหนี้นะครับ SMK67-00 นะครับที่เราจดเอาไว้อย่างที่ผมบอกเลยนะครับเราสามารถที่จะ สอบถามทางกปวได้นะครับผ่านในส่วนของตัว Facebook นั่นเองครับผมของทางกปวนะครับผมก็ได้สอบถามมาเรียบร้อยนะครับเขาก็มีการตอบมานะครับเรื่องประชุมบอร์ด การอนุมัติเงินนะครับเจอจ่ายจบหรือว่าในส่วนของประกันอื่นๆนะครับผมก็คือข้อสรุปนะครับการ ประชุมของกองทุนประกันวินาศภัยมีการเสนอเพื่อขออนุมัติการจ่ายเงินให้แก่เจ้าหนี้ทั้ง5บริษัทนะครับรวมบริษัทสินมั่นคงด้วยนะทั้ง5บริษัทเลยซึ่งจะอนุมัติการจ่ายเงินให้แก่เจ้าหนี้ตามสัญญาประกันภัยตามรอบการจ่ายครั้งที่2ของปี 2568 ทั้งนี้จะมีการปรับสถานะในระบบช่วงเย็นวันจันทร์ที่ 29 กันยายน 2568 สำหรับผู้ที่ได้รับอนุมัติจ่ายในครั้งนี้ค่ะโอเคนะเพื่อนๆอันนี้ชัดเจนนะทางกปวเขาตอบมาอย่างนี้นะครับวันที่ 29 ช่วงตอนเย็นๆนะครับจะมีสถานะ ของเรานะครับเลื่อนเลยเลื่อนอีกสถานะหนึ่งคือเป็นการยืนยัน รับติดในส่วนของการรับเงินนั่นเองครับอย่าลืมนะการอนุมัติจ่ายยืนยันสิทธิ์รับเงินคือเราต้องทำการยืนยันสิทธิ์รับเงิน ในส่วนของการจ่ายผ่านพร้อมเพย์โดยที่เราไม่ต้องยื่นเอกสารอะไรเลยนะครับถ้าเกิดพร้อมเพย์นะผูกกับเลขในส่วนของเลขรหัสบัตรประชาชนของเรากับธนาคารนะครับพร้อมเพย์ปกติเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับโอนผ่านธนาคารต้องใช้นะครับสำเนาบุ๊กแบงค์สำเนาบัตรประชาชนนะครับอย่าลืมนะก็ต้องใช้ด้วยนะครับในการยื่นหรือว่ายืนยันสิทธิ์การรับเงินนั่นเองครับสุดท้ายนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยหรือว่าร่วมพูดคุยใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับใครที่ติดตามเคสเจอจ่ายจบบริษัทสินมั่นคงประกันภัยจำกัดมหาชนนะครับที่ต้องมายื่นกับทางกปวนะครับในครั้งนี้นะครับก็ ยินดีด้วยนะครับถ้าเกิดใครนะครับได้ยืนยันสิทธิ์รอบนี้ได้ปลายปีนี้นะครับผมแล้วก็รอบต่อไปคือต้นปีหน้านะต้นปีหน้าประมาณสักกุมภานะครับจะมีการยืนยันสิทธิ์อีก1กลุ่มนะครับถัดจากพันกว่าคนนี้ไปนะครับก็จะมียืนยันสิทธิ์จ่ายเงินรอบกลางปีแล้วก็รอบปลายปีอีกทีหนึ่งนะครับผม1ปีจ่าย2รอบนั่นเองครับก็เฉลี่ยแล้วนะเฉลี่ยจากที่ดูนะครับก็ประมาณสัก1ปีเนี่ยจาก2รอบก็อยู่ประมาณสัก 3,000 ปลายๆนะ 3,000 ลำดับคิวปลายๆนั่นเองครับก็ลองคูณลองหารดูถ้าเกิดเราคิวที่อะไรนะครับก็คาดการก่อนนะครับว่าจะได้สักปีไหนอะไรประมาณนั้นนะครับผมก็เดี๋ยวเราเจอคลิปหน้าครับถ้าเกิดยืนยันสิทธิ์อะไรเดี๋ยวผมค่อยมาทำคลิปแยกให้อีกทีนะครับหรือว่าเพื่อนๆสอบถามกันใต้คลิปหรือว่าร่วมพูดคุยกันได้ครับใต้คลิปนี้เลยนะครับ